ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่ผม The Spring Tab นั่นเอง วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Godzilla ครับ ไปดูกันเลย เป็น EP แรกครับ เกมนี้โหลดง่ายๆเอง รอสักครู่ครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่เข้าเกมแล้วครับ ตอนนี้เราก็เข้าเกมแล้ว นี่ไปกันเลย นี่ไงล่ะผม save ลงตัว save เรียบร้อยแล้ว เล่นเป็น ลามิเนียมนะหรือว่าเล่นเป็น เมกากอซิล่าดี หรือว่าจะเป็นออก้าแล้วกัน ออก้าตัวออก้าแหละ ตัวนี้มันเท่ดี แล้วก็ตีแรงอยู่ครับ พอสู้กับกอซิล่าได้อยู่ ดูซิว่า โอ้โดนเปิดก่อนมันขี้โกงอ่ะมันตีก่อนเลย ตีก่อนนะมันขี้โกงว่ะ โอ้แบบนี้มันชนะไหมเนี่ย เมกาลอน โหโดนเปิดก่อนอย่างนี้อยู่ตลอดเลย ขยับ รอสักครู่ รอสักครู่ครับ กระโดด มันก็กระโดด เราก็กระโดด มันก็ โอ้โห ไหวไหมเนี่ย ตัวเนี้ย กันไว้ก่อนเลย มาสู้กัน เปิด นี่ไง มาเข้ามาใกล้ๆดิมา กันไว้ก่อน อุ้ยกระโดด โดนเองบ้าง นี่ โดนของตัวเองเป็น เอาโดนไปด้วย มันสู้กันได้ปะเนี่ย มันตีไม่โดนหรอก เราก็ตัวใหญ่กว่ามันตั้งหลายเท่า นี่มีท่ากระโดดทุ่มด้วย กันไว้ก่อน กันไว้ก่อน แล้วก็ นี่ไง ก็ทำแบบนี้ ไม่หลักเราโหเล่นรอบผมจะเล่นรอบเดียวจบเลยนะ เออยิ่งมากไม่กลัว ผมไม่อยากจะบอกนะ คนเล่นน่ะ คือคนเล่นจริงนะ แต่สู้ถ้าเป็นแบบสู้กันธรรมดา มันเป็นบอทแต่นี่คือคนเล่นจริง เป็นคนต่างชาติเขาเล่นนั้น คนไทยก็พอมีอยู่นะครับ แต่ไม่ค่อยมีเยอะมาก โดนระเบิด มาดิแน่จริงอะมา กัด ต่อย ถ้าจะเล่นเป็นออก้าเนี่ยต้อง ต่อยเป็นจังหวะ แล้วเล่นกับตัวอื่นก็ต่อยเป็นจังหวะด้วยครับก็คือ ป้องกัน แล้วก็ ต่อย บางครั้งออก้าก็พลาดท่าบ้าง เห็นไหมครับ ต้องเล่นแบบมีจังหวะ ถ้าโทรศัพท์ใครดีถ้าใครโทรศัพท์แรงเนี่ย มันจะไม่แหลกครับ เคลื่อนไหวก็เร็ว เร็วมาสู้กัน นี่รอต่อยเลยตามวันนี้ครับต่อย โอ้ยนี่ นึกว่าเจ็บเหรอฮะ ท้าเมเอ้ยเฮโดล่าเนี่ย ตัวบินได้ มาอีกที่กันไว้ก่อนเลย โอ้ กดผิด ผมกดผิดพลาดฮะโอ้ยคนครับกระโดดครับ กระโดดครับ นี่ไงครับ ตัวนี้เล่นตัวนี้กากมาก ตัวกากที่สุดในเกมแล้ว มาดิกระโดดหนีก่อนโอ้ย เล่นแบบนี้เลย โอ้ยเอาก็นึกว่ามันใจนั่นนะมานึกว่ามันไม่ตี จังหวะทองนี่ ตัวนี้เล่นโหดผมถนัดตัวนี้มากที่สุดแล้วมันทั้งเท่แล้วก็น่าเล่นด้วย กัด เข้ามาเฮ้ยเดี๋ยว กระโดด เอ้า ตายแล้วกู เอือ โอ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วลุกขึ้นลุกขึ้น ทำไมครับลุกขึ้นเร็วที่สุด มาเร็ว เอ้ย เมื่อไหร่มันจะหยุดตามสักทีวะ มันไม่ตามทำไมมันตามอ่ะ เฮ้ยไม่โดนไม่โดน นี่ทำอะไรกูฮะฮะฮะอ๋อไอเมกาลอน ทำอะไรกูไว้ฮะฮะฮะมาสู้กันแบบตัวต่อตัวเลย โอ้ลำแสง เอาพ่นดิ เอาพ่นไม่ได้เอ้ย กระโดดกระโดด ไม่กดผิด กระโดด ไม่ทันนะกระโดดสิ กระโดด ทัน โดนแค่แข็งแล้ว นี่ โอ้ติ๊งเลยตอนนี้ผมจะสู้แบบไม่ถอย สู้กันระยะระยะเอาไปลำแสง กระโดดได้ กระโดดได้งั้นเหรอ อ่ะก็กระโดดได้ ตัวนี้คล่องแคล่วแต่ร่างกายเหมือนตัวเราหรอกที่ ตัวใหญ่ กูอย่าเล่นช้าด้วยเอาเลยนี่ยืนนิ่งทำไมฮะยืนนิ่งทำไมจะปล่อยลำแสงเหรอ ลุกขึ้นไม่ให้ลุกกูไม่ให้ลุก นี่นะกูไม่ให้ลุก ตายมึงอะ ตาย นี่ผมโหดแค่ไหนฮะผมมันโหด ก็สำหรับคลิปนี้พอเลยครับบาย